สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะครับในอนาคตจะเป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทเพชรยนต์ครับตอนนี้มีรถจอดอยู่ประมาณร้อยกว่าคันเดี๋ยวอนาคตเติมแน่นะครับให้แน่นๆเป็นสามร้อยคันครับทุกสาขาที่เพชรยนต์รถจะจอดอยู่ประมาณห้าร้อยคันใครสนใจนะรถมือสองสักคันนะครับนึกถึงบริษัทเพชรยนต์ได้เลยทุกคันครับคันรถสวยเกรด เอ ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับส่วนวันนี้จะพาไปพี่มาอัปเดตนะ SUV ล้วนๆนะครับมี เอ็ม พี วี มาหน่อยนึงนะจอดอยู่ตรงนี้ประมาณยี่สิบคันเผื่อใครสนใจนะครับรถครอบครัวเนาะหรือรถ SUV เล็กนะคอที่เป็น crossover นะครับยกสูงหน่อยๆนะพวก เอช อาร์ วี ซี เอช อาร์ Corolla Cross นะครับรวมถึงใหญ่ๆก็คือ CRV มีจอดอยู่ตรงนี้ครบทุกรุ่นแล้วนะสนใจสามารถติดต่อเข้ามาครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ Line at พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง นะแต่ก่อนเข้าไปรับชมโซนนี้นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนิดนึงนะครับมี Corolla Cross นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Smart สีออกบรอนเทาเข้ามาห้าคันนะเลขไมล์แสนสามปียี่สิบเอ็ดนะ ราคาแค่ห้าแปดเก้าส่วนเลขไมล์ตั้งแต่แสนห้าแสนหกนะครับราคาถูกมากนะขึ้นรูปตรงนี้ให้ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์คุณผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทอะได้ Cross Hybrid นะครับยกสูงทัศนวิสัยดี มีกล้องถอยมีจอทัชสกรีนครับและได้เป็นแบบไฮบริด ประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรครับ warranty แบตนะยังเหลืออยู่อีกประมาณหกปีเต็มนะครับรถมันปียี่สิบเอ็ดนะก็เหลืออีกหกปีเพิ่งใช้มาสี่ปีนะแต่เดี๋ยวจะพามาดูโซนนี้กันก่อน เผื่อใครสนใจ Corolla Cross นะครับ CRV เดี๋ยวจะพาดูทุกคันเลยนะโซนนี้คันแรกขอพามาเปิดที่คันนี้ครับทะเบียนสองเก้าห้าสี่ครับ Corolla Cross ครับตัวท็อปสุดของรุ่นเลยฟังก์ชันครบครันและได้ไปชุดแต่งนะรวมถึงช่วงล่างคันนี้จะ firm กว่าตัวอื่นด้วย เป็น Cross จี อาร์ Sport นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium จี อาร์ Sport ตัวท็อปสุดของรุ่นป้ายแดงล้านสองกว่าครับได้สีขาวมุกหลังคา Black Top ฟังก์ชันครบครันนะครับชุดแต่งก็ครบเลยนะใครสนใจตัวท็อปแบบนี้มาจัดได้ตอนนี้เหลือแค่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน มากับไมล์ประมาณ แปดหมื่น นะคันนี้ไมล์ แปดหมื่น ราคาอยู่ แปดหกเก้า ครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณสัก หมื่นสี่พัน นะนะฟรีดาวน์คุณผ่อนแค่ หมื่นสี่พัน ครับ Cross Hybrid ตัวท็อปแล้วได้เป็นตัวแต่งเดิมโรงงานไฟหน้า แอล อี ดี Projector ครับนะล้อแม็กลายนี้จะเป็นลายเป็นลายพิเศษเฉพาะ จี อาร์ นะด้านข้างถูกตกแต่งนะมี rack หลังคาครับหลังคา Black Top มีซันรูฟครบถ้วนนะภายในครับเบาะจะเป็นเบาะเฉพาะลาย จี อาร์ นะ นี่มีลวดลาย จี อาร์ Sport ให้คุณครบเลย เบาะคนขับปรับไฟฟ้าครับมีกล้องถอยจอทัชสกรีนมีแจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับมี Toyota Safety Sense นะครับอันนี้ก็แจ้งเตือนออกนอกเลนแจ้งเตือนชนหน้านะมี cruise control นะครับมีเรดาร์อยู่ข้างหน้านะมีกล้องบันทึกภาพครับมีกระจกตัดแสงออโต้ฟังก์ชันครบครับมีตัว navi ให้คุณแล้วใครสนใจมาจัดได้ครับ Cross ตัวท็อป แอร์หลังมีเบาะหลังพับได้นะประตูท้ายเปิดแบบไฟฟ้าให้เรียบร้อย ป้ายแดงล้านสองนะครับตอนนี้เหลือแค่แปดแสนกว่ารถปียี่สิบสองนะทะเบียนสองเก้าห้าสี่ครับมาจัดได้เลย Cross จี อาร์ นะฮะเท่ๆแบบนี้ไฟท้ายรมดำด้วยใครสนใจคันนี้มาจัดได้ครับติดต่อหาผมได้โดยตรง ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ เป็นไงแค่คันแรกผมว่ามันก็น่าใช้แล้วอะนะครับสำหรับคันนี้เนาะอ่ะมาดูคันต่อไปครับมาดูคันต่อไปอันนี้คันแรกนะมี blind spot ข้างให้ครบถ้วนแล้วยางมิชลินนะมาดูคันที่สองครับคันที่สองแนะนำเป็นคันนี้ครับ Corolla Cross ครับเป็นตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium คันนี้เจ็ดเก้าเก้าครับปีมันใหม่มากคุณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะป้ายแดงประมาณล้านหนึ่งเนาะนะครับตอนนี้ราคานะครับอยู่เจ็ดเก้าเก้าราคาหายไปเยอะแล้วนะรถมันใหม่อยู่เลยรถปีสองสาม warranty แบตเหลือแปดปีครับนะ warranty แบตเตอรี่ไฮบริดเหลือแปดปีนะประหยัดน้ำมันยี่สิบสามโลลิตรครับได้สีออกเทาฟ้านะครับไมล์ห้าหมื่นปีสองสาม เจ็ดเก้าเก้าอ่ะฟรีดาวคุณผ่อนแค่หนึ่งหมื่นสามพันกับอีกสี่ร้อยบาทนะครับรถสวยเลยนะแล้วก็ได้ปีที่แบบ ต้องบอกว่าคอร์สที่เนี่ยนะครับมีใหม่กว่าคันนี้แค่คันเดียวนะเดี๋ยวจอดอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูนะจอดอยู่ตรงตัว X นะคันนั้นปียี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ไมล์หมื่นเดียวเป็น จี อาร์ นี่อย่างอย่างเงี้ยแต่ราคามันจะเก้าต้นๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูส่วนคันนี้ไมล์ห้าหมื่นปีสองสามครับ เจ็ดเก้าเก้าฟรีดาวครับผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทครับฟรีดาวได้ภายในจะได้เป็นสีแดงไวน์แบบนี้นะเป็นออกแดงเลือดหมูนะครับอ่ารถสวยเลยนะสำหรับคันนี้ครับมีกล้องถอยจอทัชสกรีนนะมี cruise control นะครับเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยสำหรับด้านคนขับนะครับแอร์ก็ปรับดิจิตอลแล้ว รถสวยครับคันนี้นะฟรีดาวนะผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ครับได้คอร์สปียี่สิบสามไมล์ห้าหมื่นน่ะนะใครหาอยู่นะรีบมาจัดได้เลยนะครับอึดคุ้มทนนะครับแล้วก็ ไฮบริดของ Toyota นะครับสบายใจได้เพราะอะไรหนึ่งเลย มันมีมาสิบห้าปีแล้วมันเสถียรมากๆนะ ไฮบริดของ Toyota เสถียรที่สุดนะครับแล้วก็ maintenance ง่ายนะครับคุณจะซ่อมอู่ก็ได้นะซ่อมศูนย์ก็ได้เพราะว่า Toyota เนี่ยเครื่องเขาไม่ซับซ้อนนะครับซ่อมเป็นทุกอู่แล้วอู่ไหนซ่อม Toyota ไม่เป็นนี่แปลกแล้วนะใครสนใจทักมาได้ครับนะฝาท้ายกว้างขวางนะพื้นที่สัมภาระเยอะครับมีตัวเปิดปิดแบบนี้ถ้าปิดก็ทำแบบนี้นี่ปิดเลยนะครับแบบนี้เนาะนะใครสนใจทักมาได้นะสำหรับคันนี้ครับ Cross Hybrid ปียี่สิบสามคันแรกปียี่สิบสองครับคันนี้ปียี่สิบสาม เจ็ดเก้าเก้า ไมล์ห้าหมื่นเองฟรีดาวผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ส่วนคันข้างๆผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย นะครับสนใจมาทักได้ส่วนคันนี้ครับเป็น Cross ตัวท็อปที่ไม่ใช่ตัวแต่ง จี อาร์ นะคันนี้เจ็ดแปดเก้าปียี่สิบเอ็ดไมล์แปดหมื่น เป็นตัว Cross ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety สังเกตครับมีคำว่า Safety และโลโก้ตรงนี้หุ้มเรซินครับเป็นตัวท็อปนะเป็นตัวท็อปที่ไม่ได้แต่ง จี อาร์ นะ จี อาร์ เนี่ย จุดที่แตกต่างนะก็เขาจะมีในส่วนของชุดแต่งใช่ไหมสองครับช่วงล่างเขาจะเซตให้ firm กว่าอันนี้ช่วงล่างดีนะครับเป็น ที เอ็น จี เอ นะยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้นครับยกสูงทัศนวิสัยดีและคันนี้คุณได้ตัวท็อปครับสังเกตครับตัวท็อป จะมีตัวหุ้มเรซินตามที่ผมบอกเนาะแล้วก็ข้างบนครับจะมี rack หลังคา ถ้ามี rack หลังคานี่เป็นสัญลักษณ์ของตัวท็อปนะ และมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ มี navi ให้คุณแล้วนะรถสวยครับ คันนี้สีเทาฟ้า อันนี้ตัวรองปี ยี่สิบสาม ไมล์ห้าหมื่น เจ็ดเก้าเก้าส่วนคันนี้ตัวท็อปปี ยี่สิบเอ็ด เจ็ดแปดเก้า นะครับ อันนี้ไมล์แปดหมื่นนะนี่มีกล้องรอบคันนะครับกุญแจ keyless แล้วนะครับกุญแจ keyless แล้วนะภายในคล้ายกันครับ ประตูท้ายเปิดไฟฟ้าได้เหมือนกันเผื่อใครสนใจครับตัวท็อปนะ ฟังก์ชันที่สำคัญเลยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มี rack หลังคานะครับ มีซันรูฟอ่าตัวท็อปจะมีซันรูฟตัวรองจะไม่มีนะครับใครสนใจคันนี้ เจ็ดแปดเก้า ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย diff กัน สองร้อย บาท เก่ากว่า สอง ปี ไมล์เยอะกว่า สามหมื่น โล แต่ได้ตัวท็อปนะสนใจมาจัดได้ครับสำหรับคันนี้ ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไฮบริดล้วนๆเลย สาม คันแรก คันที่ สี่ ก็ยังเป็นไฮบริดอยู่นะครับ คันนี้ Corolla Cross ครับ ตัวหน้าใหม่ คันนี้ เก้าแสนเก้า เก้าแสนเก้าหมื่น นะครับ ปี ยี่สิบสี่ ไมล์หมื่นเดียว เป็นตัว เอช อี วี Premium นะครับ สังเกตหน้าเขาจะเป็นหน้าใหม่ อันนี้คือโฉมเทียบเท่าปัจจุบันเลยนะ กระจังหน้าเทียบเท่าปัจจุบันเลย ปี สองสี่ ครับ มีเซ็นเซอร์หน้านะ ไฟ แอล อี ดี Projector ล้อแม็กเปลี่ยนลายแล้ว ลายคล้ายๆตัว จี อาร์ อยู่เนาะนะครับ มาดูภายใน นี่เบาะสวยนะ มันจะไม่ใช่แดงวายแล้ว มันจะเป็นดำตัดแดงแบบแดงสปอร์ตแล้วกันนะ คันนี้เป็นออกแดงเลือดหมูสปอร์ตมากนะครับ ตรงนี้มีถักด้วยผ้านะครับ สวยเลยนะครับ texture สวยครับนะเบาะแน่นๆตึงสังเกตจอเขาใหญ่ขึ้นนะ ตัวใหม่จอใหญ่ขึ้นนะครับ ตอนนี้ปี สองสี่ ครับ เก้าแสนเก้า เก้าแสนเก้าหมื่น บาทครับ ไมล์หมื่นเดียว เอาฟรีดาวน์ครับ คุณผ่อนแค่อะไรเอง ผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน กว่าๆนะ ผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน อ่ะ คันนี้ใครสนใจทักมาได้นะครับ เหมือนคุณได้รถใหม่ แล้วมันฟรีดาวน์ได้ ไม่เหมือนป้ายแดงคุณต้องมีดาวน์ อันนี้คุณฟรีดาวน์ได้ครับ คอสโฉมชนป้ายแดง อ่า เนี่ยสัญลักษณ์ เอช อี วี นะครับ ตัวเก่าเนี่ยจะตัวหน้าสองไอ้สามคันนั้นน่ะก็จะเป็นไฮบริดใช่ไหม อันนี้เขาจะเรียกว่า เอช อี วี แล้วนะ คล้ายกันครับ body เดียวกันจะตกแต่งสวยขึ้นเยอะเลยนะสีแดงเท่ๆครับ ใครสนใจคันนี้มาจัดได้ เก้าแสนเก้าหมื่น บาท อ่า เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นเจ็ดพัน ครับ คอสไฮบริดนะ ตัว เอช อี วี Premium นะครับ อ่ะมาดู ซี อาร์ วี ตรงนี้ไหม มีอยู่ สี่ คันครับ เผื่อใครสนใจ เดี๋ยวให้ดูทุกคัน ซี อาร์ วี จอดอยู่ สี่ คันครับ นะ แล้วขอเริ่มต้นที่สีดำคันแรกก่อน นี่ สีดำคันนี้ครับ ก่อนที่แดดมันจะมานะ ช่วงบ่ายนะ สาขาสุวินทวงศ์แดดจะปัดฝั่งนี้ก่อน คันนี้ เจ็ดเก้าเก้า ครับ สองจุดสี่ อี ปี ยี่สิบ คันนี้ไมล์แค่ หกหมื่นเจ็ดพัน ซี อาร์ วี สองจุดสี่ อี ครับ ไมล์แค่ หกหมื่นเจ็ดพัน สภาพดีเลยนะครับ เอส ยู วี ครับ เอส ยู วี ใหญ่นะ ถ้าเป็นคอสเนี่ยเป็น เอส ยู วี ไซส์กลางครับ อันนี้ไซส์ใหญ่แล้วนะ ภายในคุณดูดิหรูหราเลย เบาะเบอร์เขาเนาะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับนะ แล้วคุณดู Honda นะ เบาะดูสปอร์ตดูเท่มากนะ มีกล้องถอยมีจอ touch screen ครับนะ ตัวเบรกมือไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับ รถสวยเลยมี cruise control ครับนะ ใครสนใจมาจัดได้นะ มี Honda Lane Watch นะครับ คันนี้เป็นแบบ เจ็ดที่นั่ง นี่มี เจ็ด ที่นั่งนะครับ เบาะหลังพับได้ นะ แอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์มีครับคันนี้ราคานะตามที่แจ้งนะครับช่วงต้นคลิปเนาะใครสนใจทักมาได้นะสำหรับคันนี้สีดำนะฟรีดาวได้ทุกคันนะครับย้ำคันนี้เจ็ดเก้าเก้าเองฟรีดาวผ่อน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ครับได้สีดำ สองจุดสี่ อี อีกหนึ่งคันที่น่าสนใจคันนี้ล่ะสามเก้าหกสามครับคันนี้แปดห้าเก้า สองจุดสี่ อี เจ็ดที่นั่งเหมือนกันแต่ใหม่กว่าหนึ่งปีปียี่สิบเอ็ดครับราคาอยู่แปดห้าเก้า สีบลอนด์แปดห้าเก้าสีดำเจ็ดเก้าเก้านะครับสีดำใหม่เก่ากว่าหนึ่งปีแต่ไมล์น้อยกว่า สามหมื่น โลนะครับสเปคเหมือนกันทุกอย่างนะคันนี้แปดห้าเก้านะแปดห้าเก้าครับฟรีดาวจะผ่อนอยู่ประมาณอ่าหมื่นสี่คันเมื่อกี้ผ่อนหมื่น ผ่อนหมื่นสามนะคันนี้ผ่อนประมาณหมื่นสี่หน่อยๆนะครับใครสนใจทักมาได้นะครับแอร์หลังต่างๆมีให้เป็นเจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะ CRV นะครับรู้สึกมีอยู่ หกเจ็ด คันมีขับสี่ด้วยนะมีขับสี่มีขับสองนะครับมี โฟร์ wheel นะสีขาวอยู่สองคันนะมีปีสิบเจ็ดกับปีประมาณยี่สิบนะครับใครสนใจทักมาได้นะมาดูคันต่อไปครับเทาดำคันนี้แปดหนึ่งเก้านะคันนี้ สองจุดสี่ อี ครับไม่ได้เชนผมว่าคันนี้ราคาดีนะถ้าเทียบกันนะคันนี้แปดหนึ่งเก้าไม่แสนแสนหนึ่งอ่ะ คันข้างหน้าก็แสนหนึ่งนะครับแต่คันข้างหน้าแพงกว่าต้องสี่หมื่นนะไม่เท่ากันรุ่นเดียวกันสีเทาดำเท่ๆด้วย ใครสนใจคันนี้มาจัดได้สองหนึ่งห้าห้าครับ CRV สีเทาดำ สองจุดสี่ อี เจ็ดที่นั่งตัว Minor Change แล้วนะครับไม่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน นะใครสนใจมาจัดเลยเดี๋ยวผมฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณไปหนึ่งปีซ่อมศูนย์ แปดหนึ่งเก้าฟรีดาวนะผ่อนประมาณ หมื่นสามพัน กว่า นะคันนี้ฟรีดาวผ่อน หมื่นสามพัน กว่าครับรถสวยอีกหนึ่งคัน Honda นะครับสำหรับตัว CRV ครับสองหนึ่งห้าห้ามาจัดได้นะมีเยอะนะครับไม่ว่าจะ SUV เนาะ เอ็ม พี วี นะครับเพชรยนต์มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้มาดูคันต่อไปสีบลอนด์นะหูอันนี้ล้อไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับนี่ล้อลายนี้สวยไหมปียี่สิบเอ็ดครับไมล์แสนหนึ่ง สองจุดสี่ อี แอล แปดเจ็ดเก้า อันนี้จะเป็นตัวท็อปกว่ามีซันรูฟนะครับ อี แอล ปียี่สิบเอ็ดไมล์แสนหนึ่งนะสังเกตล้อครับล้อจะไม่เหมือนตัว E นะทะเบียนเจ็ดหกห้าศูนย์ครับแปดเจ็ดเก้าฟรีดาวผ่อนหมื่นสี่กว่านี่ภายในตกแต่งครับด้วยสีออกลายไม้นะดำตัดไม้มีแท่นชาร์จไร้สายแล้วเรียบร้อย นะครับรถสวยเลยนะคันนี้ อี แอล นะครับ อี แอล นะนะตัวมันจะท็อปกว่าตัวสามคันแรกนะครับสามคันแรกตัว E ครับคันนี้ตัว อี แอล นี่สวยไหมนะครับใครสนใจ อี แอล ครับทักมาได้สีบลอนด์คันนี้เลยนะครับประตูท้ายเปิดแบบไฟฟ้านะครับคันนี้ all wheel drive นะครับ all wheel drive คือขับสี่นี่เจ็ดที่นั่งเหมือนกันประตูท้ายเปิดแบบไฟฟ้าครับรถสวยกว้างขวางครับรถครอบครัวนะใครสนใจนะครับ SUV นะครับเพชรยนต์มีตั้งแต่ Corolla Cross ครับมี CRV นะมี Crossover เนาะมีพวกเอ่อตัว เอช อาร์ วี ก็มีนะ เอช อาร์ วี เนี่ยมีเริ่มต้นตั้งแต่ สามแสนกว่าบาทนะครับ สามแสนกว่าบาทปีสิบแปดเอ้ยปีสิบห้าสีน้ำเงินนะครับแล้วก็มีสีดำนะตัว อาร์ เอส ที่เข้ามาใหม่ด้วยนะเผื่อใครสนใจมาจัดมาทักได้นะครับ SUV มีเยอะนะครับแล้วก็ เอ็ม พี วี นะก็จะมีเนี่ย เอ่อในส่วนของเซียนต้านะ เอ็ม พี วี เล็กนะครับเจ็ดที่นั่งมีทั้งตัว G มีทั้งตัว V นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณสามปลายสี่ต้นนะแล้วก็อันนี้ครับตัวพรีเมียมเลยราคาประมาณ หกแสนกว่าๆนะสำหรับ Veloz นะครับเจ็ดที่นั่งเครื่อง พันห้าร้อย นะเจ็ดที่นั่งเครื่อง พันห้าร้อย คันนี้ราคาอยู่หกสี่เก้านะปียี่สิบสามไม่ห้าหมื่นครับเป็นตัวพรีเมียมเป็นตัวท็อปสุดของ Veloz เขาแล้วอะนะภายในหรูหราน่าใช้ครับเจ็ดที่นั่ง นะเป็นเจ็ดที่นั่งที่ต้องบอกเลยว่ามันนั่งสบายกว่าพวกเอ่อ ตัวเขาเรียกว่ารุ่นเก่าเขาอะนะรุ่นรุ่นเก่าเขาจะเป็นอเวนซ่านะอันนี้มันมาแทนนั่งสบายกว่าเยอะครับ นะแล้วก็เบาะหลังพับแบบ ผมว่าพับแล้วมันใส่ของได้เยอะนะนี่พับแล้วมันเรียบไปเลยอะนะอันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งนะใครสนใจมาจัดมาทักได้นะครับรถเจ็ดที่นั่งนะหรือพวกเอ่อ SUV เอ็ม พี วี มีเยอะนะครับตามที่ขึ้นให้ไปจอดอยู่ที่เสรีไทยหกสิบแปดก็เยอะนะพวกแก๊งเข้าใหม่จอดตรงนั้นอยู่นะครับอันนี้ก็คือปรับสภาพพร้อมใช้ทุกคันนะโซนนี้มาเช้ารับกลับเย็นได้เลยมาเช้ารับกลับเที่ยงได้เลยนะปรับสภาพพร้อมใช้ไปครับตามที่แจ้งไว้ช่วงต้นคลิปไปดูคันนี้นะส่องไกลๆนิดนึงเพราะว่ามีคนถ่ายคลิปอยู่ คันนี้เป็นปียี่สิบสองจุดยี่สิบสามไอ้ปียี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ นะเป็น Corolla Cross ครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety จี อาร์ Sport ชื่อยาวมากนะทะเบียนสองเจ็ดเก้ารู้สึกจะคืนป้ายนะคันนี้นะสีขาวมุกครับเหมือนกับคันปียี่สิบสองคันแรกที่ผมถ่ายแต่คันนี้คุณได้ปียี่สิบสามผลิตปลายปีจดยี่สิบสี่ ไม่หมื่นเดียวรู้สึกไม่ประมาณ หมื่นหกพัน หรือ หมื่นแปดพัน นี่แหละราคาอยู่เก้าสามเก้านะคันนี้ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับเก้าสามเก้าฟรีดาวเขาจะผ่อนอยู่ประมาณ เอ่อเก้าสามเก้าผ่อนประมาณสัก หมื่นหกพัน ไม่เกินนี้นะประมาณ หมื่นห้าพันแปดร้อย หมื่นหกพัน ประมาณนี้นะใครสนใจมาจัดมาทักได้ครับวันนี้ประมาณนี้ดีกว่าก่อนจากกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยที่เพชรยนต์แบบนี้ครับวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ